สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Isuzu D-Max All New นะฮะ เราทำการติดตั้งนะครับ ป้ายทะเบียน Thaitanium พร้อมกับพลาสติกกันน้ำนะครับ นี่ฮะดูนะฮะ ไม่ใช่เราใส่แต่ไทเทอย่างเดียวนะฮะปกติไทเทเราจะครอบไปเลยนะฮะเดี๋ยวช่างครอบไปดูเป็นแบบนี้นะฮะโดยที่ไม่มีพลาสติกนะฮะกันป้าย อันนี้เป็นพลาสติกกันป้ายเวลาโดนหินนะครับ ทำไมต้องใส่คว่ำหัวนะฮะเราเอาตัวหนาขึ้นบน นะฮะแล้วเอาตัวบางลงล่างเพราะตัวหนังสือสระอูนะครับ ถ้าเราใส่ ด้านนี้ที่เป็นความหนาลงมาข้างล่างปิดสระอูเวลานั้นโดนจับนะครับ ถือว่าอักขระไม่ครบตำรวจเรียกอีกเสียตังค์อีกนะครับเดี๋ยวใส่ให้ตำรวจจะได้ไม่จับเรานะครับ ในส่วนพลาสติกเนี่ยใช้ในการบังป้ายนะครับบังป้ายกันหินกันแมลงนะครับทำให้ป้ายนั้นดูสวยงามเสมอไม่เก่าง่ายนะครับ โอเคนะครับฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สั่งซื้อติดตั้งเองเราจะมีแผ่นอะคริลิกไปให้ด้วยนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับโอเคลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ